สวัสดีครับสำหรับรถที่อยู่ข้างๆเราตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็นรุ่นย่อยใหม่สำหรับตัว Next Gen Ranger เราเรียกว่ารุ่น Next Gen Ranger Storm Track นะครับซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น็อบสุดสำหรับตัว Next Gen Ranger เลยทีเดียวรุ่นี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความหรูหราอุปกรณ์ตกแต่งที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้งานอย่างแบบเอ็กตรีมนะครับหรือเต็มรูปแบบเลยนั่นเองเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ของรถรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง ในส่วนด้านหน้าก่อนเลยนะครับก็เราจะเห็นความหรูหราแรกก่อนเลยก็คือเราจะตกแต่งภายนอกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น glossy black นะครับหรือก็คือสีดําเงานั่นเองไม่ว่าจะเป็นกระจังนะครับกันชนหน้าซุ้มล้อหรือโป่งล้อนะครับกระจกมองข้างแล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวดําเงาเคลือบให้ทั้งหมดเพราะนั้นก็มันจะมีความแวววาวเวลาโดนแสงนะครับหรือรเพิ่มลดเปลี่ยนสีตัวนี้ก็จะสามารถเ้าเรียกเลยครับ สร้างความดูราให้ตัวรถได้ถ้าเราสังเกตอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรครับชุดอุปกรณ์มาตรฐานใหม่สำหรับตัวเ e x t Gen r a n g e r เลยตัวนี้จะเป็นเราเรียกว่าไฟ AUX Lamp แนะครับหรือถ้าบ้านๆเราเขาเรียกว่าไฟสปอร์ตไลท์นั่นเองนะครับซึ่งไฟสปอ t l ตไลท์ก็แน่นอนครับทำให้กระจังตัวนี้ดูมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แตกต่างจากเจนเนอรชรุ่นอื่น,นแต่การใช้งานเนี่ยไฟตัวนี้จะทํางานติดคู่กับไฟสูงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็นจะช่วยเพิ่มในเรื่องของอะไรครับความสว่างเพิ่มมากขขขึ้นนนใณะทีี่่เราตองคื เระนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใหม่เลยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรนเจอร์ทุกโมเดลยังไม่ได้มีอุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งให้เพราะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับไปหน้ายังคงเป็นแบบ m a t r i ก LED ให้ทั้งหมดนะครับสำหรับ s t อ r m t a ท s t o r m t อท็จริงๆเรามีทั้งหมด2รุ่นย่อยนะครับก็คือเป็นรุ่นขับ2กับรุ่นขับ4เรายังคงให้ไฟหน้าที่เป็น m a t r i ก LED ทั้ง2รุ่นนะครับเพราะนั้นไฟหน้า Ma t r ิก LED ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ตอบสสสสสสนนนออองงงงงงใเรรรรื่่่่่ขกกาาาาาาาวววททีีดีดาาดดดุแแลล้มมถยตไ รับความสว่างของไฟเนี่ยตามความเร็วของรถได้แล้วก็แน่นอนครับเลี้ยวตามองสาววงมาลัยได้นั่นเองตัวต่อมาเราเรียกว่าการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับซ o มแท็กเราจะเห็นนะครับคริมที่เราวางไว้ให้สำหรับกระจังทั้งหมดก็จะเป็นคริมสีแดงนะครับตรงล้อก็จะมีขอบสีแดงให้มีกึ่งด้านหนึ่งที่เป็นสีแดงตัวอักษรของ So อมแท็กด้านหลังก็จะเป็นสีแดงภายในก็จะเดินด้วยได้แดงเพราะฉะนั้น So อมแท็กเนี่ยเราจะเน้นการตกแต่งด้วยสีแดงเป็นหลักนั่นเอง พร้อมกันนั้นแน่นอนครับบนฝากระโปรงเพิ่มความหรูหราด้วยคําว่าเรนเจอร์ตัวใหญ่ๆเลยอยู่บนฝากระโปรงนะครับก็จะทําให้เราเห็นเด่นชัดขึ้นเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นแล้วก็พิเศษสําหรับตัวสตอร์มแท็ที่เราเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองต่อมาเรามาดูทางด้านข้างนะครับความหรูหราที่เราเพิ่มจากทางด้านข้างเราก็จะเห็นนะครับซุ้มล้อจากแต่ก่อนรุ่นเรนเจอร์ทั่วๆไปเนี่ยมันจะเป็นซุ้มล้อแบบที่เป็นเขาเรียกเลยครับเอ็นเป็นพลาสติกหน่อยเป็นสีดําพลาสติกแต่เนี้ยจะเป็นพ่นสีําาเง เพิ่มความสวยงามเพิ่มมากขึ้นล้อเป็นล้ออลอยขนาด20นิ้วให้เลยนะครับสำหรับ r a เ g e r ์สตอร์ดแพยางไม่ได้ใหญ่มากนะักสามารถวิ่งได้ทาง on อ o a รดอ f r o รดพร้อมกันนั้นถ้าเราสังเกตเห็นนะครับหนึ่งก้านก็จะเป็นสีแดงก็เวลารถวิง่งเราก็จะเห็นล้อรถเนี่ยมีสีแดงอยู่รอบนอกนะครับก็จะทําให้สวยงามเพิ่มมากขึ้นตัวต่อมานบว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใหม่สําหรับรถกระบะในเมืองไทยแล้วนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นราวหลังคาแบบปรับได้อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับว่าราวหลังคาเป็นลักษณะไหน โดยส่วนมากเนี่ยราวหลังคาที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับถ้าเราจะต้องการขนของในแนวยาวเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยเราจะต้องซื้อแหลกหลังคามาเพิ่มถูกไหมครับแต่ในตัวเนี้ยปอดได้มีการดีไซน์ใหม่เพื่อให้ราวหลังคาเนี่ยตอบสนองอุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าต้องการจะวางอยู่บนหลังคานั่นเองนะครับโดยเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวราวหลังคาได้แค่เรายกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวราวหลังคาให้เป็นลักษณะการวางของในแนวยาวของตัวาารถได้น,นั่นเองเพราะนั้นก็ถือว่า ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับลารงคาแบบปรับได้พร้อมกันนั้นนะครับของที่ยาวเราก็ยังมีเขาเรียกอะไรครับตัวในการรองรับที่มากขึ้นโดยตัวสปอร์ตบาร์ตัวนี้สําหรับตัว r a n g e r Storm t มแนะครับเราก็มีตัวรองรับสิ่งของให้เมื่อเราดึงคันโยกเห็นไหมครับเราก็จะมีตัวรับสิ่งของซึ่งทําให้เวลาของที่ยาวเกินหลังคาเนี่ยก็จะสามารถระวางบนสปอร์ตบาร์ได้จากแต่ก่อนเนี่ยสปอร์ตบาร์เราจะเน้นทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวถูกไหมครับแต่คราวนี้เนี่ย สปอร์ตบาร์มันจะสามารถเอามาใช้ในการขนของตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้ของอาจจะไม่ได้ยาวไม่เท่ากันถูกไหมครับบางทีก็อาจจะยาวบางทีเราจะต้องวางไปเลยตัวกระบะซึ่งอาจจะทำไม่ผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้นปอดก็เลยดีไซน์ตัวสปอร์ตบาร์ที่สามารถปรับและก็เลื่อนได้นั่นเองนะครับเราสามารถเลื่อนตัวสปอร์ตบาร์ให้ไปถึงหลังสุดได้เพื่อรับของในแนวยาวนั่นเองอันนั้นตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับวงการรถก,กระบะนะครับแล้วก็แน่นอนครับレンเจอร์ Storm แท็ก เรายังมีชุดอุปกรณ์ต่างๆที่มาตอบโจทย์การใช้งานในเรื่องของไลฟ์สไตล์ลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองตัวต่อมาเราก็จะเห็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับสตอมแท็กเนี่ยเราจะเห็นตัวคําว่าสตอมแท็กด้วยนะครับที่อยู่ตรงประตูด้านข้างนะครับเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นสัญลักษณ์ที่นูนออกมาแล้วก็เป็นโลโก้ที่มีความสวยงามมากนะครับพร้อมกันนั้นมีสติกเกอร์ที่เราให้มาในทุกรุ่นของสตอมแท็กนั่นเองต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับด้านท้ายของตัว Ranger Storm Pack ล้วนะครับเราจะเห็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า r o l l e r Shutter ไฟฟ้านะครับอุปกรณ์ตรงนี้จะเป็นออปชัน p พ c k เสริมนะครับลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งได้เองจากโรงงานนะครับซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้ก็จะสามารถเปิดปิดได้จากรีโมทของลูกค้าเองนะครับหรือก็คือมีปุ่มเปิดปิดให้อยู่ที่ด้านในของรถนะครับเราจะสามารถเปิดปิดตัว r o l l e r Shutter แบบเป็นไฟฟ้าด้วยแค่สัมผัสเดียวนะครับนอกจากนั้นฝาท้ายเมื่อเวลาเราปิดโ o l l e r s h u t t e r แล้วเนี่ยฝาท้ายเราก็จะล็อกให้ ตามการใช้งานของรีโมทไม่ต้องเอากุญแจมาเสียบและตล็อกนะครับตัวนี้สามารถล็อกที่ตัวฝาท้ายโดยใช้รีโมทได้เรย่อยๆเพราะฉะนั้นไฟท้ายของตัวซอนแท็กก็จะเป็นไฟท้ายแบบ f ู l l l e ดีนะครับนั่นก็คือเป็นไฟท้าย LED ดีแบบเต็มดวงเพราะนั้นก็จะมีระบบต่างๆครบถ้วนมองเห็นไฟชัดเจนมาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่าบลายสปอตทั้งหมดนะครับนั่นก็คือตรวจจับรถในจุดบอดได้เพราะนั้นก็จะทําให้มีการเตือนเวลารถวิ่งมาทางด้านซ้ายและก็ขวาแล้วก็แน่นอนครับ ตัวอักษรคำว่า Storm Tag ที่อยู่บนพื้นสีแดงก็จะติดไปที่อยู่ด้านท้ายเพิ่มความสวยงามของตัวรถเพิ่มมากขึ้นต่อไปเรามาดูในเรื่องของภายในนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์สําคัญสําหรับตัว n x g e n v e n t u r Storm Tag เพราะมันมีอุปกรณ์สําคัญหลายอย่างที่อยู่ด้านในนะครับที่เพิ่มเข้ามาสําหรับภายในของตัว Nixgen r a n g e r Storm Tag นะครับถูกตกแต่งมาให้เน้นถึงความหรูหราแล้ก็มีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ภายในเราจะเห็นว่าตกแต่งด้วยสีกลอสแบ็กทั้งหมดนะครับก็คือสีดําเงาเพราะนั้นก็จะดูแวววาวแล้วก็เขาเรียกว่ครับตัดกับตัวหนังที่เราให้พร้อมกันนั้นคุณลักษณะพิเศษสําหรับตัวซอมแท็กก็คือการเดินได้ด้วยสีแดงทางด้านหน้าที่เบาะนะครับที่ตัวแผงเบาะอะไร,รต่างๆก็จะมีเขียนคำว่มมาตัวซอมแท็กด้วยพร้อมกันนั้นมาพิเศษนะครับสําหรับตัวหน้าปัดดิจิตอลตัวนี้เราจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด12นิ้วก็คือเต็มนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูล ดูข้อมูลได้ง่ายมากขึ้นหรือเขาเรียกว่าครับตั้งค่าอะไรต่างๆได้ง่ายมากขึ้นพร้อมกันนั้นจอซิงโครเอขนาด12นิ้วยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเน็ตเกนเอเซอร์ตอนแฝดสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงเป็นภาษาไทยต่อ Apple Car Play พลย์โดแบบไร้สายได้ทั้งหมดหัวเกียร์ถ้าเราสเกตเห็นนะครับก็จะเป็นหัวเกียร์แบบใหม่ที่แล้วเรียกว่าเป็นหัวเกียร์ e-shifter นะครับหรือหัวเกียร์ไฟฟ้านั่นเองตัวนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ10สปีดด้วยกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ เปลี่ยนเกียร์ง่ายมีความปลอดภัยสูงแล้วก็แน่นอนครับใช้งานเนี่ยมาพร้อมกับระบบช่วยจอดนี่นเพราะเมื่อเราใช้เกียร์ไฟฟ้าก็จะมีความสามารถในการที่รถจะสามารถจอดให้เราได้เลยทันทีนะครับเราแค่กดพีงแค่นิ้วเดียวรถจะสามารถจอดให้ทั้งหมดทั้งในแบบทางขนานและก็เข้าซองนีน่พร้อมกันนั้นเรายังมีระบบโหมดเลือกการขับขี่มาให้เหมือนเดิมนะครับสาหรับตัวขับ4เนี่ยเราก็จะมีให้เลือกถึง6โหมดเพราะนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่นี่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับพกออฟโรดเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะครับเพียงแค่เราหมุนไปโหมดถนนที่เราต้องการเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบการทํางานหรือความปลอดภัยต่างๆของรถก็จะตอบสนองให้เหมาะสมกับถนนนั้นพร้อมกันนี้นเนี่ยระบบอำนวยความสะวดวกทั้งหมดของรถเนี่ยก็ยังมีคงให้เหมือนเดิมนะครับแค่ชาร์จไร้สายเรามีให้นะครับลูกค้าไม่จําเป็นจะต้องไปต่ออุปกรณ์พ่วงผ้าโทรศัพท์ของลูกค้ารองรับเบาะทั้งคู่ก็จะเป็นในส่วนของเบาะไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแปดทิศทางพร้อมกันนั้นตัวเบาะเนี่ย เราเพิ่มในเรื่องของหนังกลับเข้าไปให้นะครับทําให้ตัวเราเนี่ยติดกระเบอะมากขึ้นเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวเราก็จะไม่หลุดออกจากเบาะได้ง่ายระบบเบรกมือไฟฟ้ามีให้พร้อมช่องต่อไฟ230โวลต์ที่ด้านหลังก็มีให้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานาเวลาไปข้างนอกต้องการจะต่อไฟที่เป็นไฟบ้านก็จะสามารถใช้งานาปลั๊กไฟที่อยู่ด้านหลังได้นะครัเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ครบถ้วน สำหรับเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ในรุ่น Ranger s t o r m มแ c ็นะครับหรือว่าจัดเต็มและก็ครบมากที่สุดนะครับสำหรับรุ่น็อปสุดของตัว r a n เจ r รนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะครับทำให้รถมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นและก็เบรกอัตโนมัติให้เมื่อคนขับเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าอยู่ในมุมอับก็แล้วแต่รถก็จะสามารถเบรกให้ด้วยอัตโนมัติมีการเตือนการชนด้านหน้านะครับมีร์นในการตรวจสอบและก็ดูแลให้พร้อมกันนั้นรถยังดูแลในเรื่องของ รักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับเมื่อเวลาคนขับเกิดการหลับในเนี่ยนะครับแล้วก็จะพยายามดึงกลับเข้ามาในเลนให้โดยอัตโนมัติพร้อมกันนั้นเรายังมีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังนะครับเมื่อเวลาเราถอยหลังมีอะไรสิ่งของอยู่ด้านหลังมีเด็กเล็กมีสิ่งของมีวัตถุหรือจักรยานรถเราก็สามารถเบรกให้โดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกันตัวต่อมาเราเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้มีระบบล็อกความเร็วแบบรักษาระยะห่างให้พร้อมกันนั้นยังมาพร้อมระบบที่เราเรียกว่า Stop แอดโก้นะครับหรือก็คือสามารถทํางานจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็ไปต่อเมื่อลดคันหน้าเคลื่อนที่นั่นเองและแน่นอนครับตัว next gen ranger storm tag ตัวนี้เนี่ยเรายังให้ระบบช่วยสนับสนุนในการหักวงมาลัยด้วยเมื่อเวลารถเกิดการเบรกฉุกเฉินหรือการลดคันหน้าอยู่ใกล้มากจนเกินไปเนี่ยรถเราจะมีการช่วยัพ p อ o r t ในเรื่องของการหมุนวงมาลัยให้ด้วยนะครับเพื่อให้เราหลบจากสิ่งกีดขวางได้ง่ายมากขึ้นเครื่องยนต์ที่เรานำมาใช้ในตัว next gen ranger storm tag นะครับ เป็นถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลท็อปสุดของเรานั่นเองนั่นก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซล2.0ลิตรไบเทอร์โบหรือก็คือเทอร์โบคู่ตัวนี้จะสามารถตอบสนองแรงม้าสูงสุดที่210แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดที่500นิวตันเมตรมาในรอบที่ต่ําพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าขับขี่ได้อย่างง่ายดายควบคุมรถก็สามารถควบคุมรถได้ง่ายเพราะระบบพวงมาลัยต่างๆเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเอง สำหรับ NexGen Ranger Storm t a c นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด2รุ่นย่อยนะครับเป็นรุ่นขับ2และก็รุ่นขับ4โดยทั้ง2รุ่นเนี่ยใช้เครื่องยนต์ดีเซล2.0ไบเทอร์โบเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ออปชันแทบจะเหมือนกันทั้งหมดราคาสำหรับตัวขับ2เนี่ยจะอยู่ที่1 2 6 4 0ล้านบาทนะครับส่วนตัวท็อปสุดสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวขับ4เนี่ยจะอยู่ที่1 3 9 9 0 0้านบาทนั่นเองนะครับถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจที่สุดสาหรับตัว NexGen Ranger Storm